วันนี้นะครับผมก็มีเรื่องที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะครับ เกี่ยวกับการกู้ยืมเงินนะครับ จะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ ในสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์ของเรานะครับ ก็ได้รับให้คำปรึกษาทางกฎหมายแก่ประชาชนนะครับ ที่มาติดต่อฟรีนะครับ แล้วเรื่องที่เข้ามาเป็นประจำที่เข้ามาเป็นบ่อยๆ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าให้ยืมเงินกันแล้วไม่คืน อ่าแล้วสุดท้ายเมื่อปัญหานี้มันเกิดขึ้นนะครับ บางครั้งมันเป็นยอดเงินเพียงแค่ไม่มากไม่มายนะครับ เงินไม่เยอะ สองพัน สามพัน แล้วสุดท้ายลูกหนี้เขาก็อาจจะหนีไปเลยทำเฉยไปเลยนะครับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ มาตรา หกห้าสาม ก็ได้วางหลักกฎหมายไว้ว่า การกู้ยืมเงิน ที่มีจำนวนเงินเกินกว่า สองพัน บาทขึ้นไปนะครับ ถ้าจะฟ้องร้องกันจะต้องมีหลักฐานเป็นหนังสืออย่างหนึ่งอย่างใด ลงลายมือชื่อผู้ยืมเป็นสำคัญจึงจะฟ้องร้องกันได้นะครับ ถ้าเกิดไม่มีหลักฐานอย่างที่กล่าวมานี้ ก็จะไม่สามารถฟ้องร้องต่อศาลได้ แต่ถ้าสำหรับการให้กู้ยืมเงินที่ไม่ถึง สองพัน บาทนะครับ หรือ สองพัน บาทลงไปนะครับ ไม่ได้เกิน สองพัน อันนี้ก็ยังสามารถฟ้องได้ครับ มีชาวบ้านเข้ามาปรึกษาที่สำนักงาน ก็คือเขาเป็นเพื่อนกันนะครับ แล้วเพื่อนก็ แชทมาใน ไลน์ นะครับ บางคนก็แชทใน Facebook Messenger อะไรพวกนี้ มาขอยืมเงิน พอขอยืมเงินไปปั๊บ ก็เห็นว่าเป็นเพื่อนกัน ก็ได้ให้เงินไปนะครับ มีการโอนกันไป อันนี้ก็คือจะมีปัญหาตรงที่ว่า ถ้าเราแค่ว่า โอนเงินไปเลย แล้วก็อาจจะส่งสลิปไปให้แค่นั้น หลังจากนั้นไม่ได้มีข้อความอะไรใดๆ อันนี้ไม่สามารถใช้เป็นพยานหลักฐานได้ แต่ปัจจุบันนะครับ ได้มีการฟ้องร้องคดีกันขึ้นมาแล้ว โดยใช้พยานหลักฐานที่เกิดจากการแชทไลน์หรือ Facebook จำพวกนี้นะครับ ก็คือสำคัญเลยนะครับ คือมีชื่อนะครับว่าได้ยืมเงินไปจากใคร หรือว่าอาจจะเป็นการโต้ตอบกันว่า เธอยืมเงินฉัน อะไรประมาณนี้นะครับ มีการตกลงว่าจะยืมเท่าไหร่ จะคืนกันภายในวันไหนนะครับ ตัวแชทนี้นะครับที่สำคัญคือต้องสามารถระบุตัวตนได้ ว่าผู้ยืมเป็นใคร ผู้ให้กู้ยืมเป็นใคร ไม่ใช่ว่าเป็นรูปการ์ตูนแล้วก็ไม่ได้มีประวัติอะไรเลย อย่างนี้ก็สุ่มเสี่ยงที่อาจจะใช้ไม่ได้นะครับ อยากจะแนะนำว่า พยายามทำพยานหลักฐานให้รัดกุมนะครับ อย่างเช่นว่า เราอาจจะให้เพื่อนนะครับ ถ่ายสำเนาบัตรประชาชนนะครับเป็นสำเนาแล้วก็ให้เขาเขียนข้อความในสำเนาบัตรประชาชนของเขาเลยก็ได้ครับ ว่าข้าพเจ้านายนี้ เช่นว่านายแดงได้กู้ยืมเงินจากนายดำจำนวนกี่บาท กำหนดชำระคืน อาจจะผ่อนคืนหรือคืนทีเดียวก็ได้นะครับก็กำหนดวันกันว่าจะคืนกันในวันไหนถ้าจะผ่อนก็คือผ่อนเป็นรายเดือนรายสัปดาห์ จำนวนเท่าไหร่ไปเสร็จสิ้นวันไหนแล้วก็ให้เขาลงลายมือชื่อไว้ ในสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็ให้เขาส่งมาให้กับเราในแชทก็ได้